มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตู่นันทิดาสนับสนุน 20 ล้าน สืบเนื่องจากประเด็นของตู่นันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ สนับสนุนงบประมาณ 20 ล้านให้กับตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนะคะ เพื่อนำไปใช้ตามโครงการติดตั้งและวางระบบปฏิบัติการเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในจังหวัดสมุทรปราการ งานนี้มิวายเจอดราม่าตามหลังมาติดๆนะคะ ชาวเน็ตเองตั้งคำถามถึงประเด็นข้างต้นว่าทำไปเพราะอะไร บริจาคทำไม อยากจะให้เรียงลำดับความสำคัญก่อน เช่น แถวนั้นรอรับเงินแจกอย่างเดียวเหรอครับ เหยียดภาคอื่น ให้บนโต๊ะนี่ ให้ทำไมว่างงมากแม่ แบ่งมาให้ชาวบ้านตาดำๆสักเหอะนะ เอาจริงๆ ช่วยน้ำท่วมหน่อยครับ ขอปั๊มน้ำในหมู่บ้านสักตัว บางบ่อครับ หน้าโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ ในขณะที่ชาวบ้านน้ำท่วม และนี่คือคอมเมนต์บางส่วนนะคะของชาวเน็ตค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ